บนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล มีผู้เล่นอยู่จำนวนไม่น้อย ที่มีทักษะด้านการปั่นฟรีคิกอันโดดเด่นและเป็นเลิศเหนือกว่าคนอื่นๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่านักฟุตบอลที่ยังค้าแข้งอยู่ณปัจจุบันนี้ มีใครบ้างที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งการยิงฟรีคิก ซึ่งมีสถิติการปั่นลูกนิ่ง เข้าประตูได้มากที่สุดในยุคปัจจุบัน อันดับที่ ห้า Aleksandar Kolarov โคลารอฟ ดาวเตะทีมชาติเซอร์เบีย สร้างชื่อมาจากการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเขาเป็นตัวปั่นฟรีคิกเบอร์ต้นๆของโลก ก่อนจะย้ายไปค้าแข่งกับโรม่า ต่อด้วยอินเตอร์มิลานณปัจจุบัน โดยโคลารอฟทำประตูจากฟรีคิกไปแล้วถึง ยี่สิบสอง ประตู อันดับที่ สี่ ฮาคาน ซัลฮาโนกู ซัลฮาโนกู เขาเคยโด่งดังสมัยเล่นอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซน ชื่อเสียงของเขาโด่งดังมาก เพราะมีความโดดเด่นในเรื่องการเล่นลูกตั้งเตะ จนถูกแฟนบอลขนานนามว่าเทพฟรีคิกกันเลยทีเดียว แต่หลังย้ายซบเอซีมิลาน ฟอร์มการเล่นของเขาก็ไม่ร้อนแรงเหมือนสมัยก่อน แต่ทักษะด้านการปั่นฟรีคิกก็ยังถือเป็นจุดขายของเขาอยู่ดี โดยซาฮาโนกูทำประตูจากฟรีคิกไปแล้วถึง ยี่สิบหก ประตู อันดับที่ สาม มิราเลม เปียนิช เปียนิชเป็นหนึ่งในสามคนที่ได้รับสิทธิ์ให้เป็นตัวปั่นฟรีคิกของยูเวนตุส สลับหมุนเวียนกับโรนัลโดและดิบาล่า แต่ดาวเตะชาวบอสเนีย กลับมีสถิติที่ยิงได้ในชุดแข่งทัพม้าลายได้มากที่สุดทว่าน่าเสียดายที่หลังจากย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนา เขาก็ไม่ค่อยได้ลองส่องลูกทีเด็ดมากนัก เพราะว่าเป็นงานหลักของเมสซี่อยู่แล้ว แม้เจ้าตัวจะมีสถิติค่อนข้างดี ก็ยิงเข้าถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์จากโอกาสทั้งหมดเลยทีเดียว โดยเปียนิชยิงประตูจากลูกฟรีคิกไปแล้วถึง ยี่สิบหก ประตู อันดับที่สอง ลิโอเนล เมสซี่ ด้วยพรสวรรค์ระดับอัจฉริยะทำให้ลูกปั่นฟรีคิกของเมสซี่ นอกจากจะคมกริบหวังเอาประตูได้แล้ว วิถีบอลของเขายังโค้งสวยงาม และพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างแม่นยำ ราวกับเป็นผลงานศิลปะของจิตรกรเอกแห่งยุคสมัยเลยทีเดียว โดยเมสซี่ทำประตูจากลูกฟรีคิกไปแล้วถึง ห้าสิบสาม ประตู อันดับที่หนึ่ง คริสเตียโน โรนัลโดสำหรับคริสเตียโน โรนัลโด นอกจากจะเป็นหนึ่งในสองนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดของโลกยุคปัจจุบัน ก็ยังมีทักษะการทำประตู ได้จากการเล่นหลากหลายรูปแบบ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงการยิงฟรีคิกด้วยเช่นกัน เทคนิคการปั่นลูกนิ่งของโรนัลโด จะแตกต่างจากนักฟุตบอลคนอื่นๆ ตรงที่ยิงได้แทบทุกระยะ แม้บางครั้งอาจจะไกลจากกรอบเขตโทษค่อนข้างมากก็ตาม แถมวิถีบอลก็จะพุ่งเร็ว แรง และส่าย จนยากที่ผู้รักษาประตูจะปัดป้องได้ทันโดยคริสเตียโน โรนัลโดทำประตูจากฟรีคิกไปแล้วถึง ห้าสิบเจ็ด ประตู ถ้าชอบคลิปแนวนี้ของทีมนี้มีเฮก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ